ถ้าวันนี้จะถามถึงสารอาหารอะไรที่จําเป็นเป็นตัวแรกที่เราจะต้องรับประทานให้ครบให้เพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการเพื่อป้องกันภาวะการป่วยการเสื่อมของร่างกายรวมถึงภาวะของการแก่ก่อนวัยสารอาหารนั้นก็คือโปรโตีนค่ะ เราเรียนกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะว่าโปรโตีนเป็นสายอาหารที่สําคัญต่อร่างกายที่จะไปช่วยสร้างส่วนต่างๆของร่างกายและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายเราแต่วันนี้ถ้าเราจะรับประทานโปรโตีนจากเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียวสิ่งที่เราจะได้แถมมานั่นก็คือภาวะของไขมันที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็จะเข้าไปสะสมเป็นปัญหาให้กับร่างกายเราวันนี้เก๋ม,มีตัวเลือกค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ไฮโปค่ะซึ่งไฮโปของเราเป็นผลิตภัณฑ์โปรโตีนจากพืชซึ่งจะสามารถเสริมและทดแทนโปรโตีนที่เราไม่เพียงพอในแต่ละมื้ โปรตีนจากต้นออดของข้าวสาลีชนิดที่2ก็คือโปรตีนจากสาหร่ายคอเรล,ลา่าชนิดที่3ก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองและชนิดที่4ก็คือโปรตีนจากข้าวทีนี้เรามาดูชนิดแรกโปรตีนจากต้นออดข้าวสาลีเขาให้ปริมาณโปรตีนสูงถึง70%สตมีสารที่จะช่วยล้างสารพิษภายในลำไส้แล้วก็ระบบทางเดิอนอาหารเราเขาให้กรดอะมิโนจําเป็นที่ร่างกายเราต้องการครบและตัวที่2ก็คือโปรตีนจากสาหร่ายสีเขียวกัเมือนหรือสาหร่ายคอเรล,ลา่าเนื่องจากเขาเป็นพืชเซลล์เดี่ยวเขาจึงให้กรดอะมิ จากเนื้อสัตว์ถึง4ี่เท่าตัวที่3าก็คือโปรโตีนสกัดจากถั่วเหลือซึ่งเราได้สกัดเอาส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตออกหมดแล้วให้โปรโตีนสูงถึง90%ตัวที่4โปรโตีนจากข้าวจะมีสาร BCAA ก็คือ Bran Chain Amino Acid ซึ่งเป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายและต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มขึ้นในผลิตภัณฑ์ไฮโปเราใส่โปรโตีนจากพืชที่หลากหลายถึง4ชนิดเพื่อให้เราได้กรดอะมิโนจำเป็นที่ครบครระะถ้วน,น,นทัังงงวรรรรเเเาาาานจืออ่่่่่่ปูดดดยยกกีีีชทใใใสสสสไข โปรโตีนได้ดีขึ้นแล้วก็ยังมีกัวกรรมที่จะช่วยทําให้ระบบทางเดินอาหารทํางานได้ดีขึ้นไปเพิ่มใยอาหารก็จะทําให้ระบบขับถ่ายของคุณทํางานได้ดีขึ้นแล้วก็ยังมีครีอทีนโมโนไฮเดรตซึ่งเป็นตัวกระตุ้นช่วยให้ร่างกายเราเอาพลังงานจากแป้งและน้าตาลที่เรากินเข้าไปมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ก่อนที่มันจะไปสะสมเป็นไขมันเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นไฮโปรจึงเหมาะกับคนที่ต้องการโปรโตีนเพิ่มสําหรับคนที่ทานโปรโตีนไม่เพียงพอในมื้ออาหารและไฮโปรยังเหมาะกับคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือว่าป่วยต้องการดูแลร่่าาาาางายดยด้้้ีนเสเสวูึททถ โปรตีนจากเนื้อสัตว์มันจะใช้เวลาย,ย่อยกว่าจะดูดซึมเนี่ยถึง4ชั่วโมงแต่ไฮโปรของเราด้วยกระบวนการผลิตที่พิเศษเขาจึงย่อยแล้วดูดซึมง่ายภายใน2ีสนาทีและที่สำคัญไดฮโปรเราใส่เทคโนโลยี FIR ไปด้วยนะคะฟาอินฟาเลตก็จะทำให้การย่อยและการดูดซึมรวดเร็วยิ่งขึ้นในไฮโปรหนึ่งซองนะคะเรามีโปรโตีนถึง10กรัมแต่ให้พลังงานต่ำเพียงแค่106แคลอรี่ที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่เขามันจึงเป็นเพอร์เฟกต์ฟู้ดที่ดีสะดวกรวดเร็วเหมาะทั้งเป็นมื้อเช้าที่เร่งด่วนเป็น สำหรับวิธีการทานนะคะไฮโปหนึ่งฟองผสมน้ำประมาณ150 ml ถ้าจะให้อร่อยแนะนำเป็นเชคค่ะจะทำให้ไฮโปแตกตัวได้ดีแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยสำหรับน้ำสามารถทานได้กับน้ำอุณหภูมิปกติหรือจะเป็นน้ำเย็นก็ได้อย่าลืมนะคะให้ไฮโปเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ